เดินตลาดจะหาซื้อ เดินเลาะตลาดครับผมเดินเลาะตลาดจะมาซื้อหนอนไหมแบบว่าวันนี้หนอนไหมเขาบอกว่าเขาไม่มาส่ง เออวันอยากกินก็ไม่ได้กิน วันไม่อยากกินก็มีให้เห็น เออตลาดปากเกร็ดตลาดเช้าปากเกร็ดพี่น้อง เห็นจะได้หมูเนี่ยซื้อหมูให้ป้าไพแล้วล่ะ แม่ค้าเขามาจากโน่นวารินเขาบอกว่าวันนี้คนมาส่งคนมาส่งคนขายอ่ะปกติเขาจะมาส่งไม่มีปกติเขาจะมีประจำมีทุกวันวันที่เราอยากกินดันไม่มี คงจะได้ซื้อสันหมูอย่างเดียวล่ะ สันคอหมู
ตัวหมุนแรงเหรอ
มีมีสันคอมีมีสันคอหมูไหม
นี่ครับ
เอาโลนึง อ๋ออย่างนี้นี่เองนี่เรียกว่าสันคอหมู นี่แหละครับพี่น้องความคึกคักที่ตลาดปากเกร็ดยามเช้าโอ้ยไม่ได้ของเลยวันนี้ไม่ได้ของที่อยากจะได้เลย ตั้งใจมากเลยต้องเปลี่ยนกับข้าวแล้วล่ะ ไม่ได้ของที่อยากจะได้เลย นี่ฝั่งถนนฝั่งถนนแต่แจ้งวัฒนะ ปากทางอีกทางเข้าอีกทางหนึ่งของของตลาดอ่ะ โอ้เสียดายไม่ได้ของที่อยากจะได้ อืมแล้วจะกินอะไรล่ะวะเนี่ยอ๋อต้องซื้อกะเพราแล้วล่ะ <laughs>